ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวนี้ไหมคะ พระมหาเทพค่ะ วีรบุรุษไทยที่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้จัก แต่บุเรงนองนะคะจารึกแผ่นทองคำไว้ในเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เกิดฟ้าผ่าพระเจดีย์ชเวดากองหักเอน มีแผ่นทองคำแผ่นหนึ่งค่ะ ที่บรรจุไว้ที่ยอดเจดีย์หล่นลงมาค่ะ ในแผ่นทองคำนั้นจารึกวีรกรรมของทหารไทยคนหนึ่ง ในสมัยของสมเด็จพระมหินทราธิราช ซึ่งมีนามว่ามหาเทพค่ะ ซึ่งพระเจ้าบุเรงนองโปรดให้จารึกบรรจุไว้ ลำดับเรื่องไว้ว่ามหาเทพเนี่ยเป็นทหารคู่เอกพระทัยของพระศรีสวราช ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างมารดา กับสมเด็จพระมหินทราธิราช และเป็นพระองค์หนึ่งที่บัญชาการต่อสู้กับพม่าอย่างแข็งขัน พม่าล้อมอยู่แปดเดือน ก็ยังเข้ากรุงไม่ได้ และเสียไพร่พลไปจำนวนมาก จึงต้องออกอุบายใช้ให้พระยาจักรีที่ถูกจับเป็นเฉลยทำเป็นหนีมาเป็นไส้ศึกในกรุง พระมหินทราธิราชทรงเชื่อ จึงทรงแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้บัญชาการรักษาพระนคร แต่พระศรีสวราชเห็นผิดสังเกตจึงทรงโต้แย้งค่ะ พระยาจักรีก็ได้กล่าวโทษว่าเป็นกบฏ และพระมหินทราธิราชก็ทรงเชื่อ จึงให้นำพระศรีสวราชไปสำเร็จโทษค่ะ พม่าจึงเข้ากรุงได้ แต่เรื่องราวของพระมหาเทพนะคะ วีรบุรุษท่านนี้ไม่ปรากฏนามในพงศาวดารฉบับใด นอกจากพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรค่ะ ตอนพระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาค่ะ และปรากฏแต่เพียงสั้นๆว่า ในขณะนั้นพระมหาเทพถือพลอาสาอยู่รักษานาค่าย มุมเกาะแก้วที่กำแพงทลายนั้นข้าศึกหงสาวดียกเข้ามาปล้นค่ายเป็นหลายครั้ง และพระมหาเทพก็ลบป้องกันไว้ข้าศึกจึงมิหักเข้ามาได้ อันหนึ่งพระเจ้าลูกเธอพระศรีสวราชเสด็จมายืนช้างพระที่นั่งให้พลอาสาช่วยพระมหาเทพรบ แล้วแต่งทหารอาสาออกทะลวงฟัน แล้วก็วางปืนใหญ่ยิงทะแยงออกไปต้องพลหงสาวดีตายเป็นอันมากข้าศึกจึงปล้นเอาค่ายนั้นไม่ได้ แต่เรื่องราวของพระมหาเทพก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ เพราะยังไม่มีบันทึกที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ